大家好 jeffsatur
大家好，我係麥。
大家好，我係阿波。
大家好，我係บาร์โค้ด อืม
ผม คือผมชอบใส่สูทมันอุ่นดีผมเป็นคนขี้หนาว
สองติมซำ
เอ็กชาร์
ติมซำ
เอกถัก
เอาเหรอ
รถติด
จะได้มาฮ่องกงบ่อยๆครับ
นี
ว้า
่
ย
อืม
ฉลาดตอบ
ไม่แต่มามันจริงนะ
นะตอบรถติดไม่ได้
คืออ่านใจ มันดีนะแต่แบบถ้าย้ายไปที่ไหนได้เลยมันคือแบบ
มัน jumper แล้ว jumper
สุดยอด
ชอบ
เราเดินทางกันบ่อยอะ
เออ
เรา move ง่ายดีกว่า
ไม่อยากจะแบบมีมาไฟเช้าอย่างนี้หรอ
เออ คือถ้าแบบถ้าจะไปเมื่อไหร่ก็ค่อยวาร์ปไป
เออ
ได้ดูซีรีส์ทั้งวัน
อ้าว
ใช่ อ่ะ
ให้บาร์โค้ดก่อน โอเคครับโอเค3 2 1
เออแมลงสาบ
อะไรตะกแตน
เร็วเร็วเร็ว
เออเออ
เอ้
เออ
ย
เออ
โอเค
นี่มาทำอะไร
พี่แค่เล็บ เขินอยู่นะเว้ยเขินอยู่นะเว้ย
ขอไป
เซ็กซี่ป่าวะ
แค่เลยบอก
มันเซ็กซี่ไหมครับเซ็กซี่ไหม
พี่เล็บ ไม่เคยคุยด้วยเลย